ปึ๊บอ้าวมาคูณ4อู้สวยงาม ไปมา2อู้360คูณ10มาปะ เฮ้ยมาด้วย240มาอีกปะ ปึ๊บอ้าวมาสวยคูณ4นี่แหละ768โอ้โห อะไรครับเนี่ย80ปึ๊บ24 16ปึ๊บอุ้ย216คูณ5อุ้ย2,000เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้มาพบกับ มาจองเว2เหมือนเดิมนะ 7,500 นะอู้ทุนเยอะอยู่นะมา เริ่มที่ bet 60เลยนะฮะเสร็จไว้แล้วเรียบร้อยมา เริ่มกันเลยโอ้มาถึง12และ40คูณ5ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีอะไรในกอไผ่ และยังไง และยังไงอู้มา คูณ5โอ้ไม่มานะคุณผู้ชมนะ เริ่มที่60นั้นมันจะเยอะๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะมา60สวยงามและ18และคูณ5ไป132มา132โอเคอยู่ <laughs> โอ้ยเฮ้ย เลยคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องเฮ้ย โอ้แป๊บเดียวก็มา เหลือจะเชื่อเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ9ไป9ปึ๊บ8ปึ๊บอ้าวมาคูณ4อู้สวยงาม ไปมา2อู้360คูณ10มาปะ เฮ้ยมาด้วย240มาอีกปะ โอ้ไม่มาเฮ้ย786นะครับผมนะ โอ้เอาละเอาละเปิดมาก็ประเดิมสวยเลยคุณผู้ชม แต่60มันต้องได้อะไรเยอะๆหน่อยดิเร็วๆ3ครั้งสุดท้ายโอ้มาแล้ว4 48คูณ6ไป ไม่มาเลย3ปึ๊บอ้าวมาสวยคูณ4นี่แหละ768โอ้โห เอาเรื่องจัด2ไป ปึ๊บ1สุดท้าย อ้าวมา60คูณ4อ้าว252ปึ๊บ โอ้โหไม่มาเลย312เอาละเงินรางวัลโอ้โหได้2,000ว่ะเฮ้ยคุณผู้ชม โอ้โหโคตรกำไร 7,000 7,500ได้มา 9,400โอ้ยนิดเดียวจะแบบ ทะลุนะ เอาละไปต่อเลยคุณผู้ชมนะ ต่อเนื่องกันไปเลยนะเอาอีกนิดเดียวก็ถึงหมื่นแล้วเอาให้ถึงหมื่นหน่อยแล้วกันนะ ไป ปึ๊บสัก80แล้วกันไป แต่จริงๆก็อยาก100อยู่นะ80กับ100นึงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ปั๊บ ปึ๊บอุ้ย ไปไม่มาคุณผู้ชม ออโต้ไปสัก50แล้วกันเนาะ ไป6 9 16แล้วยังไง ปึ๊บ16 2ไป160คูณ3มา72เฮ้ย ไม่มาคูณ5อะไรวะเนี่ย นี่ไม่มาอีกแก40ไป ไม่ออกนี่มันคือผ่านใจเล่นเลยนะคุณผู้ชมนะ ผ่านแบบผ่านแบบ เลยอ่ะ80อ่ะ โอ้256โอ้ นี่4คูณ2ไม่มาไปต่อเนื่องและ12คูณต่อไป160สวย96แล้ววายมา2 600โอ้100ยังไงคูณฮะ โอ้โหไม่มาโอ้โหได้มาเกือบพันเมื่อกี้96หรือ8มาเปล่าโอ้โหไม่มา แล้วเจ้า384โอ้มันปกตินะคุณผู้ชมนะมัน งบเยอะนะ80อะก็ต้องได้ประมาณนี้แหละนะ และอุ้ย โอ้โห จะได้ อะไรครับเนี่ย80 24 16ปึ๊บอุ้ย216คุณนะอุ้ย2,000โอ้ยคุณผู้ชม หมื่นโอเคสวยงาม สวยงามมากทะลุหมื่นเรียบร้อยมาเป็น 11,000 นะคุณผู้ชมนะโอเคคุณผู้ชม ครับคลิปนี้ก็ต้องน่าจะพอเพียงเท่านี้นะโอ้ 11,200 โอ้ย ทุน 7,500 นะคุณผู้ชมนะก็ประมาณ 4,000 นะโอ้ได้เรื่องเลยนะคุณผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็ สามารถรับชมได้ทุก5 โมงเย็นของทุกวันนะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ